การแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการสร้างกุศลโดยเฉพาะการสวดมนต์ข้ามปี ว่าทำยังไงเราถึงจะได้ผล อานิสงส์ สูง การสวดมนต์ข้ามปีนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีใหม่เพิ่งมีมาประมาณไม่กี่ สิบปีสิบกว่าปีเนาะเมื่อก่อนมันไม่มีแล้วเพิ่งมี สวดมนต์ข้ามปีนี่ก็มีกันหลายวัดหลายสถานที่ เวลาที่เราจะไปปฏิบัติในบางแห่ง เขาก็สวดกันตั้งแต่หัวค่ำ ยันจนสว่าง เราก็สังเกตดูว่า ร่างกายขันธ์ห้าธาตุขันธ์เราไหวหรือไม่ หรือบางแห่งเขาก็สวดเอาว่ากันประมาณสี่ทุ่ม จนกระทั่งข้ามอีกข้ามเที่ยงคืน เลยมาหน่อยนึงเราก็พอ การนั้นก็เบานิดนึงแต่หารถลากลับก็อาจจะยาก ถึงเวลาเวลาที่เราฝึก เราก็ลองดูบางที่ถ้าเราไม่สะดวกเราก็สวดกับเขาออนไลน์ ที่บ้าน สวดเสร็จเราก็หลับได้เลย จริงๆบางทีก็สะดวกกว่า แต่คราวนี้อานิสงส์ที่เราจะสวดก็อย่างที่บอกว่าเราพยายามนำ เอาหลักของกรรมฐานกำลังจิตกำลังสมาธิที่เรามี จำไว้เสมอว่าการที่เราได้ เรื่องของสมาธิได้ของเรื่องของฌานได้เรื่องของสมาบัติได้เรื่องของ มโนมยิทธิ เราได้เปรียบเรื่องเราใช้พลังจิตได้ ดังนั้นกายเราอาจจะนอนอยู่ที่บ้านก็จริง แต่จิตอาทิตย์สมานกายเรา ฟัง เสียงสวดมนต์ที่เขาออนไลน์ แต่กายทิพย์เราไปสวด ในพระอุโบสถวัดพระแก้วได้ไหม ได้ไหม เออไปสวดที่วิหารสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงได้ไหม ก็ได้ หรือไปสวด ที่ไหนที่ดีที่สุด ที่ไหนครับ
พระนิพพาน
ที่ไหนครับ
พระนิพพาน
บนพระนิพพานเลย ตั้งจิตว่าเราถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา จำไว้ว่าการอธิษฐานทั้งหลายถ้าอธิษฐานเพื่อตัวเอง บารมีที่เทวดาพรหมท่านสงเคราะห์ก็จะประมาณหนึ่งส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เราตั้งจิตคือตั้งกำลังใจว่าเราจะถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธบูชามหา เตชะวันโต มีฤทธิ์มีกำลังอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อเราตั้งกำลังใจเช่นนั้นปุ๊บว่าเราสวดถวายเป็นพุทธบูชาถึงเวลาผลอานิสงส์ ก็มาเกิดประโยชน์ให้กับเราเป็น ดังนั้นถ้าเราจะสวดเราสวดยังไงขึ้นไปสวดข้างบนพระนิพพาน ถ้าเราทรงอารมณ์คือทำความรู้สึกว่าอาทิสมันกายกล่าวพระสุทธิเทพเราสวดอยู่หน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทุกๆพระองค์พระปัจเจกพระอรหันต์ทุกพระองค์ด้วย กำลังก็ยิ่งสูงขึ้นอีก ดังนั้นถึงเวลาเรามีกำลังของฌาน เราก็ใช้ประโยชน์ ให้เกิดอานิสงส์สูงสุดดีไหม ส่วนคำอธิษฐานที่จะทำให้ เกิดความเจริญรุ่งเรืองของเรา จำไว้ว่าการอธิษฐานถ้ากำลังใจเราเป็นไปเพื่อส่วนรวม พระท่านจะสงเคราะห์เยอะกว่าการที่เราขอเพื่อประโยชน์ตนเอง ดังนั้นฝึกไว้ให้เป็นปกติตามที่หลวงพ่อท่านสอนนะว่าปฏิปทาสาธารณประโยชน์ต้องทำดังนั้นเวลาที่เราอธิษฐานสวดมนต์ข้ามปี เราขอ บารมีพระขอบารมีเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อำนวยพร ให้กับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้เข้ายุคชาววิไลเร็วๆโดยเฉพาะปีนี้ ถ้าเราช่วยกันให้มากกำลังจิตมวลรวมกุศลมวลรวม ของคนที่เป็นสาธุชนคนดียิ่งมีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นบุญใหญ่ที่ทำให้เกิดผลอานิสงส์ ที่เข้ายุคชาววิไลได้เร็ว พอเข้ายุคชาววิไลได้เร็วถึงเวลา ความสุขความเจริญความมั่งคั่งของประเทศชาติบ้านเมืองเกิดขึ้น เราก็พลอยได้รับประโยชน์ด้วย รอบนี้